เคยได้ยินปริศนานี้กันไหมคะปริศนาที่มีรถไฟคันหนึ่งหายเข้าไปในอุโมงค์
เป็น เป็นการ
หายไปนานกว่า 42 ปีและได้กลับมาอีกครั้งมีอยู่ว่ารถไฟคันหนึ่งชื่อว่า
เรื่อง มี
F626 รถไฟที่หายเข้าไปในอุโมงค์นานกว่า
เป็น
42 ปีแปลกไปกว่านั้นก็คือผู้โดยสารทุกคนที่ออกมาเนี่ยมีอายุเท่าเดิมกับวันที่หายแถมยังมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างรัฐบาลก็ยังจะเก็บเรื่องนี้เงียบที่จะพูดถึงรถไฟขบวน
และที่ ผู้โดย ไป และ
F626 เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องปิดอุโมงค์ทำการค้นหาไม่พอนะคะ
มันก็ ไม่
ก็ยังมีตำรวจกับนักวิทยาศาสตร์อีกด้วยที่พีคมากๆก็คือพวกเขาเนี่ยไม่พบข้อมูลอะไรเลยกับต้องรื้อรางรถไฟออกมาใหม่กันเลยทีเดียวเรื่องนี้เนี่ยทำให้หลายๆ
แต่ว่า ถึงเลย ซึ่ง
คนคิดไปต่างๆ นานาว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแอบมาเอารถไฟว่าจะเป็นรถไฟคันนั้นแอบข้ามเวลามาซึ่งเคยฟังมันก็แอบแปลกเหมือนกันนะหลายปีต่อมานะคะทำให้อุโมงค์เนี้ยได้เปิดอีกครั้งไม่ว่าจะรถไฟกี่ขบวนที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีเรื่องอะไรแต่ก็ยังมีคนคอยสืบค้นข้อมูลอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับรถไฟ
ไม่ หรือว่า ไป และเมื่อ ซึ่งไม่ เลย
F626 และในที่สุดก็มีหนังสือพิมพ์ชื่อว่าโลมเดรี่เขาสามารถคว้าเทปของมาริโอฟาซินีช่างเครื่องบนรถไฟได้ได้กล่าวไว้ว่าขณะที่รถไฟได้เคลื่อนเข้าไปในอุโมงค์ไม่นานนักก็มีหมอกสีขาวหนาลอยฟ่องรู้สึกปั่นป่วนไปหมดจากนั้นก็หมดสติไม่รู้ตัวได้สติครั้งหนึ่งก็เมื่อรถไฟออกจากอุโมงค์แล้วเราก็คิดว่าเวลาห่างกันไม่ถึงนาทีแต่ที่ไหนได้รถไฟถึงสถานีโบล็อกนาก็ถึงได้ทราบว่าห่างกันถึง
6 ซึ่ง ซึ่ง ไม่ สมอง มาได้ และ เมื่อรถ
42 ปีแล้วสิ่งเดียวที่เรารู้ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือผู้โดยสารคนอื่นๆเนี่ยก็ให้การคล้ายคลึงกันเขาให้การว่าพวกเขาเนี่ยเห็นหมอกลงจัดเวลาเข้าไปในอุโมงค์แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยผู้โดยสารสองคนนะคะเป็นชาวต่างประเทศเขาแอบหลบหนีแล้วก็ไม่ยอมให้การกับเจ้าหน้าที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องโทรไปแกล้งว่าเขาก็เป็นผู้โดยสารเหมือนกัน
นี่คือ แต่ พวก และมี ซึ่งพวก ที่